และความน่ากลัวของสถานที่นี้กำลังทำให้เกิดปฏิกิริยากับร่างกายของทั้งคู่
นำมะพร้าวที่อยู่ในพานนะครับ เอามาขูดแล้วเราก็จะต่างคนต่างป้อนให้กันกินนะฮะ
ค่ะ เป็นพี่มันมึนๆขึ้นมาที่หัว
เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงอะครับ
นี่
อะไรนะ
เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงอะ
พี่
ตรงไหน
จากข้างนอกอะครับไม่รู้ว่าทับ ด้านหลังผมอะครับ เหมือนเสียงมันแบบแผ่วๆดังๆอย่างเงี้ยครับ
ส้มหันมาทางขวาส้มทางขวาส้มรู้สึกอะไรบ้างปะ
ไม่รู้สึกด้านขวาค่ะพี่หนูรู้สึกด้านซ้ายค่ะ
ซ้ายส้มใช่ปะ
ค่ะ
รู้สึกตรงไหนครับ
ตรงแถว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 เนี้ยค่ะ
เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆส้มเหรอ
ค่ะ
ส้มลองหันไปคุยกับเขาเลยครับ
พี่ เป็นยังไงบ้างคะ อุ๊ย เย็นอะ พี่คะมันเย็นมากเลยค่ะพี่
ตอนนี้เตอร์รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกปกติอะครับ
ส้มรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเย็นค่ะรู้สึกอึดอัดค่ะพี่
นั่งติดกันคนหนึ่งเย็นคนหนึ่งรู้สึกเฉยๆสลับที่กันไหมฮะลองดู
ครับ
ส้ม คำถามเดิมเลยนะครับพอย้ายที่แล้วส้มยังรู้สึกเย็นอยู่ไหมครับ
ไม่เย็นค่ะพี่แต่ว่าปวดหัวค่ะมึนมึนค่ะพี่มึนมึน
ไม่เย็นแล้วแต่ปวดหัว
ใช่ค่ะ
เอ่อทั้งคู่ นั่งสมาธิหลับตาสักสองนาทีนะครับ ส้มส้มทำไม
นี่มันแบบว่ามันเหมือนมีคนเดินผ่านไปอะค่ะพี่
ผ่านตรงไหนขนลุกว่า
ตรงเนี้ยค่ะพี่
ผ่านด้านขวาส้มมาเหรอ
ค่ะ
รู้สึกไงนะเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เหมือนมันเป็น มันเหมือนเป็น ลมมาแรงๆอะค่ะพี่แล้วก็วืดวืดวืดออกไปด้านเนี้ยค่ะ
หรือนี่จะเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าวิญญาณได้มาวนเวียนอยู่รอบๆตัวของเธอ
โอเคลุกขึ้นครับ ขึ้นชั้นสามเลยจ้ะ พี่ขอให้เดินมาทีละคนก็แล้วกันนะ
หายใจไม่ค่อยสะดวกเลยอะ
เติร์ด
ครับ
จุดธูปตามขั้นบันไดเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญ พี่ ตามผมขึ้นมาด้วยนะครับ ตามธูปที่ปักตามขั้นบันไดไว้ครับ ขอเชิญ วิญญาณ ที่อยู่ณที่แห่งนี้เดินตาม ผมมาด้วยนะครับ
นั่งลงบนเสื่อครับ ให้นำสายสิญจน์มาพันที่ปลายเท้าคนละเจ็ดรอบครับ
ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยค่ะเจ็ดเจ็ดรอบแล้วค่ะพี่ป๋อง
ให้ทั้งคู่เนี่ยตัดเล็บคนละห้าเล็บแล้วก็ผมนะครับยาวประมาณสักสองสามเซนนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาใส่ไว้ในกระทง
อืมพี่หนูมึนหัว
ไหวป่ะส้ม ภารกิจเนี้ยคือเรากำลังจะ ทำตัวเองเหมือนคนตายอะครับ ไหวไหมส้ม
ไหวค่ะพี่แต่มึนมากเลยค่ะ
จะพักก่อนไหมหรือจะอึดใจแล้วก็ทำต่อ
พี่หนูอยากหนูอยากรู้ว่าทำไมมันถึงมึนนะคะพี่
พี่ว่าเขาพยายามสื่อสารกับส้มอยู่อะ มึนหัวมากๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะพี่จะมันมันมันแบบเหมือนมันเหมือนหัวมันหมุนหมุนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
มา
ได้อยู่ค่ะพี่
ไหวนะ
ค่ะ
ลองดูนะ
มึนหัวมากเลยค่ะพี่
เธอเป็นไงบ้างอะ
ก็มึนหัวเหมือนกันครับปวดหัว
ปวดหัวค่ะพี่
ตรงขมับอะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจุดไฟเผากันนะครับคือมันมีความเชื่อว่าการเผาผมเผาเล็บอะไรเงี้ยมันเป็นการเหมือนกับเรียกวิญญาณนะครับ นอนพนมมือฮะ ถือดอกบัวแบบคนตายเลยครับ
ขอเชิญ วิญญาณที่อยู่ณที่นี้
วิญญาณที่อยู่แถวนี้ มานอนข้างๆข้าพเจ้าด้วยเถิด
มานอนข้างๆข้าพเจ้าด้วยเถิด
อืม พี่หนูหนูหนูจะอ้วกอะ รู้สึกอยากจะอ้วกอะค่ะพี่เป๋า
ไหวไหมส้ม
อืม พี่หนูหนูหนูจะอ้วกอะ
ทีมงานไป ทีมงานไปรับน้องหน่อยไป
ความน่ากลัวของสถานที่บั่นทอนร่างกายและจิตใจของคุณส้ม กับการปฏิบัติภารกิจเป็นอย่างมากแต่เธอก็สามารถผ่านมันมาได้ทั้งสามภารกิจเราขอชื่นชมกับความกล้าหาญของเธอครับ
มันน่าจะรู้สึกไม่ไม่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะพี่
นะฮะ
มันอาจจะ คือถ้าอาจจะแบบเครียดหรือเปล่าหรือว่าเพราะอะไรไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อืม หรือว่าเราสัมผัสอะไรกับบางสิ่งบางอย่างได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่รู้สึกอยากจะอยากจะอาเจียนออกมาจริง
อยากจะอาเจียนค่ะคือก็ค่อนข้างมีชอบใช้เหตุผลเหมือนกันนะคะเวลาเอ๊ะมันเพราะอะไรมันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยรู้สึกอยู่ดีๆมันปวดหัวขนาดนี้นะคะแล้วก็รู้สึกเย็นวาบรู้สึกอะไรแบบนี้ไม่เคยเลย
อืม อืม
ตอนแรกอยู่ข้างบนนึกว่าแบบปวดหัวเพราะ เครื่องมือครับ
อ่ากล้องที่ติดอยู่บนศีรษะ
ใช่ แต่พอลงมาแล้วมันแบบ คือมันจะมีส่วนที่กดจริงแต่ว่าตรงส่วนที่เคยปวดมันแบบโล่งขึ้นนะ
อืม เหรอฮะถ้างั้นเดี๋ยวทั้งคู่พักก่อนนะ
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าคู่สองเนี่ยนิกกี้กับน้องวันเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งกันแล้วกันจ้ะ
คุณนิกกี้และคุณวันจะปฏิบัติภารกิจในโรงงานร้างได้หรือไม่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมคนอวดผีกันต่อครับ